เกิน นั่นไงมีทาชิ ยีหนา ยีหนา เฮ้ยแม่งตัวหนังสือเหมือน ตัวหนังสือชื่อแม่งเหมือนพี่อาร์ตเลยว่ะ
Welcome to Arena of Valor.
ก็รอดูฝั่งนี้นะครับว่าจะทายังไง นั่นไงแพทเดิมอีเหี้ย
Prepare to engage.
ต้องออกอันนี้ไม่ต้องออกล้างเออก็มียีน่าไม่ต้องออกล้าง
武士と生まれた以上、美
เฮ้ยพี่ผมโยนได้ไหมอะตานี้อยากอยากเล่นชิปแบบโยนโยน
しきものを滅ぼす定め。
มึงยืนทุกตาหนีเอ้ย
เออก็ได้เล่นโยนละ
ตามจะเบย คือบนแปลกได้อยู่แล้วใช่ไหม
深き手に刀を握る
เชี่ยตาย
<laughs> ลองฮี
資格などない。
โอ้ยผม
誰であれ触れられたくない過去がある。
โดนสกรรมมาก สี่ตัว
First blood.
โดนสกรรมเฉยละ
彼らは不思議に思うだろ
พี่โน้ตเล่นเดี๋ยวมานึกว่านึกว่าพี่เล่นอะไร
う。なぜ私の
นี่ตาย
An enemy has been
刀に別 の人間の名が
เอ้า
defeated.
พี่อาร์ตเล่นแบงแมนนี่เปลี่ยนกันตอนไหนเนี่ย
刻まれていない。
อะไรเปลี่ยนอะไร มึงเดินตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตอนแรกเห็น ไม่ไม่เห็นเลือกอะไรวะเอรอนดอร์
An enemy has been defeated.
อ๋อเปลี่ยนนั้นละ
時の流れも
Attack! Dragon and Slayer have appeared!
An enemy has been defeated.
ลงกันก่อนแล้วกัน
ถอยเร็วถอยเร็ว ถอยเร็ว
วิเตอร์ฟาร์มเหรอ
พี่พี่ไม่ไม่ มันเปลี่ยนไปล่างแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่มันใช่ ล่างเยอะล่างเยอะล่างเยอะ
เปลี่ยน ทาชิมาบนพี่ อ๋อเออ
โอเคโอเค
โอเคพี่
สวย <laughs> ได้สี่อันอ่ะ <laughs> ไม่คิดใครได้ดาร์กวะ มันไหวใช่
เอ้ยสลีมรอข้าก่อน
เดินชันนิดนึง
โอ้โหบวกแปดบาทไอ้เหี้ยโคตรเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเชี่ยโอมผิด โอมผิด
เอ้ยเคลียร์กลางนะเคลียร์กลางนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่ผมอมสลิมไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตายตายตายห้าตายห้า
แม่งเอ้ยถ้าอมสลิมได้แบบ ก๊อตกว่านี้อะ แม่งเพื่อนตายเลย ไม่น่า
ไปกำลังไป ได้แล้วแหละ อ๋อใครจะเอาพี่มดเอาไปเลย โชคดีเด้อ <laughs> โชคดีเด้อ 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 อ้าว
<laughs>
เอ้ยแม่งใบ้ว่ะแม่งใบ้ว่ะ ใช่ใช่ไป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 
ได้พี่ได้เอ้ยไม่ได้เหี้ยลิกเตอร์ไป เฮ้ยเฮ้ย
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง โอเคโอเคโอเค ไม่พร้อมรับเลยเนี่ย วิกเตอร์กลางว่ะ เป็นวิกเตอร์ไปบน ที่อันตีต้องใช้ว่ะต้องใช้อันตีกันมา ตีหมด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  มีเชียหายเลย มีเข้าไปเข้าไป หึ
เฮ้ยปลาแล้ว เดี๋ยวพาเข้าบวกเอง ไปเลย
โบ๊ะแม่งแม่งเบาว่ะลืมไปเฮียแพทนี้
บนแตกแล้ว หมดหายตัวแล้วหรือเปล่าเนี่ย เก็บเว็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวดูให้
พี่ออกแล้ว
เชื่อเชื่อไม่เป็นไรผมกับสลิมสองคนจ้า
ไอ้เฮียลืมไปมันเข้ามานี่ เห็นป่ะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยแม่งยกสวยสวยสวย
โอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออ สุดยอด
แทงอู้ ไปบูดีกว่า
เฮีย โรลิออนเออเรียกถูกไหมอะ โรลิออน ชื่ออะไรนะ ถูกไหม อ๋อโรลิออน โอเอ็นออนไง
เปิดนี้เปิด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 
เอามาก่อนไหมพี่อาร์ต โอ้โหเหี้ยโคตรค่อยเลยทำไมซิปที่เขาเล่นทำไมแรงจังวะ เขาออกอะไรวะ
ไม่มีหรอกไอ้บ้า
มันมีคนเล่นแล้วแม่ง มันมีนะมันแรงนะ ใน TikTok ที่เขาทำไอ้เหี้ยโคตรแรง
ออกมาหมีไอ้เหี้ยมันมีสองตัวนะ
เอาเหี้ย
มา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 อันติมาแล้วอันติมาแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยนั่นไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตายเออ
จะตายเหมือนกัน
สโลว์
จะตายเหมือนกัน
โอ้โห เอ้ยผมได้คิวหนึ่งได้ไงเนี่ยสงสัย <laughs> สลิมขอโทษ ได้แล้วพี่ ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะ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  อมโรลิออนอมอมอมโรลิออนอมโรลิออน ไปเพื่อน
เฮ้ยเฮียตีลัน
โอ้ยโทษทีว่าแรงเกินอ่ะเออเออไม่ใช่ถึกเกินอ่ะ
ล่าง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 
ไปแล้วพ่อ โอ้ย โอ้ยทำไงดีเนี่ยป้อมแตกหมดเนี่ยเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอมอมทีเดียวแม่งไปกันหมดเนี่ย เอาไหม
มาเด้มาเด้มาเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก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  ไอ้เหี้ยโยนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้หมดปุ๊นี่ได้หมดปุ๊นี่ไอ้เหี้ยได้หมดเฉย
ไอ้เหี้ยหมี ไอ้หมีไอ้เหี้ย
จะได้หมดไหม คือได้หมดไหมพี่อาร์ต คือเข้าช็อตเมื่อกี้คือสวยมากเลยรู้ไหม
หืม จังหวะโคตรเหี้ย
โคตรสวยอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรสวยอะ สลิมได้แหละดูทรงไอ้เหี้ย ตีฟรีอ่ะ เอาแบ็คแมนได้วะ
Belongs to no one.
เฮ้ยช่วยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ไอ้เหี้ย น้ำตาไหลเลียน ไอ้เก่งแกซอ แชร์แพ้ อ้าว ข้อมูล โอเค
งั้นขอกินข้าวก่อน
โอเค ขอดู TikTok ก่อน ครับ